สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก 2 ช่องนะครับให้กดติดตามรับฟังกันด้วยนะครับโอเคมาเริ่มต้นพูดคุยกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับก็มาเก็บตกเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเทนฮากกันก่อนเทนฮากเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับภาพรวมของทีมหลังจากที่แพ้ต่อนิวคาสเซิลคาบ้านไป 3-0 ด้วยกันนะครับซึ่งเทนฮากเนี่ยก็บอกว่าลูกทีมเนี่ยจะต้องสู้นะต้องสู้กันต่อไปนะครับตอนนี้เราเนี่ยมีการเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับซึ่งทุกคนคาดหวังไว้เยอะมากแต่ว่าเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแล้วก็ตรงเขาเองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบที่ทีมในตอนนี้ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีออกมาได้และเรื่องของคาเซเมโร่มีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้ต้องมีการเปลี่ยนออกจากเกมไปในช่วงครึ่งหลังนะครับซึ่งในช่วงฤดูกาลนี้เรามีปัญหามากมายที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่นั่นมันไม่ใช่ข้ออ้างครับสุดท้ายเนี่ยเราต้องการเก็บผลการแข่งขันให้ได้นะฮะแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็เทนฮากเน้นย้ำนะครับว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ย่ำแย่มากแล้วก็ผมเองเนี่ยต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่มันเกิดขึ้นซึ่งพอผลการแข่งขันมันไม่ดีมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีการตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะครับหรือว่าคำถามเกี่ยวกับผลงานแล้วกันรวมไปถึงตัวเขาเองด้วยนะครับแต่เทนฮากเขายอมรับนะว่าเขาเนี่ยเป็นนักสู้นะแล้วก็เขามองว่าพอมีปัญหาเนี่ยมันคือความท้าทายแล้วก็เขามั่นใจว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ของทีมได้ซึ่งเขาเคยทำมาแล้วในทุกสโมสรที่เคยร่วมงานกันแล้วก็มั่นใจด้วยครับว่านักเตะจะสามารถลุกขึ้นต่อสู้แล้วก็พัฒนาตัวเองกันต่อไปและเราเนี่ยต้องยกระดับในเกมสุดสัปดาห์นี้อีกด้วยนะฮะที่เราต้องเจอกับฟูแล่มนะครับนี่คือสิ่งที่เทนฮากมีการคอมเมนต์เกี่ยวกับหลังเกมเป็นบทสัมภาษณ์แรกแล้วกันนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของแอนโทนีเทนฮากก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะโทษแต่แอนโทนีอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่าเราเนี่ยก็เล่นกันได้ไม่ดีทั้งทีมเลยนะแล้วก็ทีมเนี่ยไม่สามารถเอาบอลไปให้สู่แอนโทนีได้นะครับและอีกรอบครับก็คือเทนฮากก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแต่แน่นอนครับว่ามันก็มีคนที่มีการพูดถึงหรือมีบทวิเคราะห์นะครับตำนานนักเตะหลายๆคนก็มีการแบบคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทางแอนโทนีที่ตกลงไปนะครับจริงๆแล้วแอนโทนีควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ครับสามารถทำได้ดีกว่านี้นักเตะทุกคนก็เช่นเดียวกันแต่แอนโทนีเนี่ยเป็น นักสู้นะแล้วก็เขาเนี่ยมีความมั่นใจมีความกล้านะครับและสุดท้ายเนี่ยเทนฮากมั่นใจว่าแอนโทนีจะสามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับนะก็ออกมาปกป้องแอนโทนีอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการคอมเมนต์ว่ามันไม่ใช่แอนโทนีคนเดียวอะที่เล่นไม่ดีอะจริงๆมันก็มีอีกหลายคนหรือว่าทุกคนนะที่มีการฟอร์มไม่ดีในเกมนัดดังกล่าวด้วยนะครับขณะที่กูรูอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือพอลเมอร์สันเนี่ยก็สับแหลกนะครับโดยมีการมองว่าตอนนี้เอริกเทนฮากเอาห้องแต่งตัวแมนยูไม่อยู่แล้วนะครับมีความต่างกันหรือว่าแยกกันอย่างชัดเจนระหว่างกุนซือกับนักเตะนะครับคือก่อนหน้านั้นน่ะแมนยูมีปัญหาเยอะแยะมากมายแล้วก็มันก็เลยส่งผลกระทบต่อการนำทีมของทางเทนฮากด้วยแมนยูมีปัญหาอย่างเช่นในกรณีของเจดอนซานโชก่อนหน้านั้นอีกเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึงปัญหาที่มันอยู่นะตอนนี้นะครับที่เป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นหรือมันมีข่าวกันออกมาว่านักเตะเนี่ยเริ่มสงสัยเกี่ยวกับแท็กติกแล้วว่าทำไมจับคนนั้นคนนี้ไปเล่นผิดตำแหน่งนู่นนี่นั่นนะครับมันก็รวมกันแบบมั่วซั่วไปหมดนะครับแล้วก็ตอนนี้มันทำให้เป็นผลเสียต่อการคุมทีมของเทนฮากตอนนี้อยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักนะครับแน่นอนครับว่าสโมสรต้องมีการประชุมอะไรบางอย่างนั่นแหละนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับแต่ที่มันชัดเจนก็คือตอนนี้เหมือนกับเทนฮากกับนักเตะเนี่ยมีรอยร้าวกันอย่างชัดเจนหรือเทนฮากเอาห้องแต่งตัวไม่อยู่นะครับในมุมมองทางพอลเมอร์สันนั่นเองอีกคนหนึ่งครับก็คือเชกิเว่นนะครับก็ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกันเชกิเว่นคอมเมนต์คล้ายๆกับพอลเมอร์สันนะครับว่าตอนนี้แมนยูกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการแบ่งแยกระหว่างนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากนะครับแน่นอนครับว่าหลังฉากหรือว่าเบื้องหลังเนี่ยน่าจะมีการทะเลาะกันเยอะแยะมากมายนะครับประเด็นเรื่องของนอกสนามประเด็นเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นคนนี้ที่ผมอธิบายมาเนาะว่ามันก็ต้องมีแหละที่นักเตะสงสัยว่าทำไมคนนั้นไม่ได้ลงคนนี้ลงแล้วลงไปผิดตำแหน่งเอาเซนเตอร์ไปเล่นแบ็กซ้ายเอามิดฟิลด์หรือว่ากองกลางตัวกลางเนี่ยไปยืนมิดฟิลด์ตัวรุกเอากองกลางตัวรุกไปยืนปีกอย่างเงี้ยมันก็เกิดข้อสงสัยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้มันเริ่มแย่ขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะครับเหมือนกับไม่เชื่อใจกันแล้วอ่ะในตอนนี้นะครับทำให้หลายๆสิ่งหลายอย่างมันก็ยิ่งแต่แย่ลงแย่ลงแบบเรื่อยๆนะครับเป็นรายที่2แล้วนะคนที่2แล้วนะครับที่มีการคอมเมนต์ซึ่งในคอมเมนต์เชิงแบบนี้ครับจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับก็ลองไปหาตามอ่านกันดูนะครับผมขอยกแบบตัวอย่างประมาณ2คนก่อนแล้วกันก็คือเชกิเว่นแล้วก็พอลเมอร์สันที่คอมเมนต์ว่าตอนนี้ปัญหารอยร้าวภายในเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับทั้งฝั่งของแกรี่ นิวิลครับก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เอริกเทนฮากอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักแล้วนะครับหลังจากที่พาทีมเนี่ยแพ้ในถิ่นถึง 3-0 ด้วยกันแล้วก็เป็นการตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกคาราบาวครับอีกด้วยนะครับเนวิลเนี่ยกล่าวออกมานะครับว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับเอริกเทนฮากนะการพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ดูดีเช่นเดียวกันนะครับแม้ตอนที่ ทีมชนะภาพรวมของเกมก็ไม่ได้ดูดีเหมือนกันนะฮะก็คือยังแย่เหมือนเดิมรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเทนฮากเนี่ยจะมีการพูดถึงนักเตะหรือว่ามีการพูดคุยกับทางนักเตะอย่างไรนะครับในช่วงหลังจากจบเกมนะฮะหรือว่าเบื้องหลังนั่นแหละนะครับคือมันเป็นผลงานเดิมๆนะที่แมนยูเนี่ยสู้คู่แข่งไม่ได้แล้วก็ในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยนิวคาสเซิลมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะหลายตำแหน่งนะอย่าลืมนะครับว่านิวคาสเซิลเปลี่ยนแปลงก็ค่อนข้างเยอะแต่แมนยูเนี่ยกลับสู้แผน rotation ของนิวคาสเซิลไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็แพ้ไปถึง3เม็ดด้วยกันนะครับเนี่ยคือจุดสำคัญว่าเทนฮากจะพูดอะไรกับลูกทีมแล้วก็ตอนนี้เทนฮากกำลังคิดอะไรอยู่นะครับจะมีการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างไรอธิบายอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับนักเตะล่ะต้องมีการคำอธิบายอย่างไรกันบ้างก็ต้องรอดูกันต่อนะครับเนวิลกล่าวต่อนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของการบริหารทีมการจัดการอะไรต่างๆเบื้องหลังเนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันอย่างเช่นการซื้อนักเตะเข้ามาเนี่ยคุณได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าศูนย์หน้าของเราเนี่ยมันมีปัญหานะครับอย่างเช่นในรายของมาร์เซียลที่เราทราบกันดีว่ามันไม่ work นะฮะในช่วงหลังๆมานี้แต่ว่ามาร์เซียลก็ยังอยู่กับทีมต่อไปหลายปีแล้วนะครับมาร์เซียลเนี่ยผลงานไม่ดีแต่ว่าได้อยู่กับทีมต่อไปนี่คือคำถามขนาดใหญ่มากที่ทุกคนก็สงสัยว่ามาร์เซียลมันมีดีอะไรทำไมไม่โดนขายทิ้งสักทีนะครับซึ่งนี่คือความล้มเหลวของฝ่ายฟุตบอลนะแล้วก็รวมไปถึงการเสริมทัพของทีมด้วยนะฮะที่ดูเหมือนว่าทำได้ไม่ดีนะครับผลงานในสนามเนี่ยมันก็ตกต่ำอยู่แล้วนะครับแต่ผลงานเบื้องหลังก็ยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับคือจุดสำคัญเนี่ยสิ่งนี้ที่เนวิลพูดเนี่ยเนวิลเขาบอกเลยครับว่ามาร์เซียลเนี่ยดูจะไม่เหมาะสมในการลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับแมนยูแล้วนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยต้องมีการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามานะครับเพื่อเป็นการหมุนเวียนกับทางฮอยรุนเพราะว่าตอนนี้นอกจากฮอยรุนเนี่ยแมนยูไม่มีศูนย์หน้าฝีเท้าดีหรือคนที่มีประสบการณ์เข้ามาอาจจะเป็นตัวที่สามารถยืนเคียงข้างกับฮอยรุนได้เล่นเคียงข้างกับฮอยรุนได้ก็ได้แต่ทางสโมสรเนี่ยไม่มีการพิจารณาในเรื่องของรูปแบบแบบนั้นนะครับทำให้มันก็เป็นเรื่องยากนะในเรื่องของการจบสกอร์ที่มีปัญหาเหมือนกันแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าการซื้อการบริหารทีมอะไรต่างๆภาพรวมของแมนยูมันก็ดูสเปะสปะเป็นอย่างมากนะครับก็นี่คือมุมมองของเนวิลที่มีการคอมเมนต์กันออกมาอีกคนหนึ่งครับก็คือหลุยส์ซาฮานะครับอดีตศูนย์หน้าของแมนยูเนี่ยก็มีการวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของเมสันเมาท์หลังเกมนะครับหลุยส์ซาฮามองว่าเมสันเมาท์ตอนนี้นะครับดูผิดฟอร์มไปอย่างรุนแรงเลยนะครับมันน่าตกใจมากสำหรับสิ่งที่เราเนี่ยได้เห็นเมสันเมาท์ซึ่งเป็นนักเตะที่มีคุณภาพไม่กล้าเล่นกับบอลนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่ดีแต่สิ่งที่เราได้เห็นกันในสนามเนี่ยคือเหมือนกับทางนักเตะไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วก็เขาเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีความกล้า แล้วก็มุ่งมั่นต้องเอาหน่อยนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับซึ่งภาพรวมในตอนนี้หลุยส์ซาฮาเขายังแบบไม่ประทับใจเกี่ยวกับการเล่นของเมสันเมาส์ในตอนนี้ครับอารมณ์ประมาณว่าเมสันเมาส์เนี่ยไม่แสดงความต้องการในการเรียกบอลหรือว่าสร้างความแตกต่างในระหว่างเกมเลยนะครับก็นี่คือมุมมองอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการจี้กันไปส่วนทางฝั่งของเอ็ดดี้โคนะครับก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับก็ได้มีการเรียกร้องให้นักเตะรุ่นน้องเนี่ยทุกคนนะครับมีการย้อนกลับไปดูตัวเองโดยด่วนนะครับว่าตัวพวกคุณเนี่ยมีความผิดอะไรแล้วก็ต้องแก้ไขอะไรนะครับคือคุณต้องดูตัวเองโดยด่วนเลยณเวลานี้ครับเพราะว่ามันเป็นผลงานที่ย่ำแย่ลงไปแบบเรื่อยๆแล้วด้วยนะครับในตอนนี้นะฮะส่วนกระแสข่าวอื่นข่าวที่เอามาฝากกันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับอัตราต่อรองนะครับในเรื่องของผู้จัดการทีมนะครับที่อาจจะโดนปลดออกจากการเป็นผู้จัดการทีมทีมนั้นๆนะฮะซึ่งล่าสุดวิลเลียมฮิลนะครับบอลแบบถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยมีการปรับราคาต่อรองเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมของแมนยูขึ้นสู่เต็ง2แล้วนะครับว่าเป็นกุนซือรายต่อไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่อาจจะโดนปลดออกจากทีมนะครับหลังจากที่เริ่มต้นซีซั่นได้ไม่ดีนะครับแล้วก็ผลงานในปัจจุบันก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับคนแรกเนี่ยเขายกให้เป็นกุนซือของเชฟฟิลด์นะครับคนที่2เป็นเทนฮากคนที่3เนี่ยเป็นกุนซือของบอร์นมัธนะฮะแล้วก็มีคอมพานีมีโปเชติโน่ของทาง chelsea อีกด้วยนะครับก็ถือว่าตอนนี้กระแสเริ่มมีกลิ่นร้อนแรงขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการปลดโค้ชแล้วก็สถิติที่ไม่ดีอีกครั้งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำสถิติย่ำแย่ที่สุดของทางสโมสรหลังจากที่แพ้นิวคาสเซิล 0-3 ในศึกคาราบาวคัพนะฮะผลงานหรือผลการแข่งขันจากเกมนัดดังกล่าวเนี่ยทำให้แมนยูแพ้มาแล้ว8จาก15 เกมทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ฤดูกาล 1962 จนถึง 63 หรือเมื่อ 61 ปีที่แล้วนะครับแถมยังเป็นการแพ้ 5 จาก 10 แรกในบ้านครั้งแรกนะตั้งแต่ปี 1930 จนถึง 31 ซึ่งนานถึง 93 ปีเลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเป็นสถิติที่ตอนนี้ทำลายหมดแล้วนะครับสถิติที่แบบอะไรแย่ๆนะก็คือแมนยูเนี่ยยิ่งแต่แย่ไปใหญ่นะครับมันไม่ได้แบบเป็นสถิติที่ดีเลยนะครับแล้วก็เรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะทิ้งท้ายกันหน่อยเล็กน้อยนะครับมันเชื่อมโยงกับแมนยูเหมือนกันก็มันมีผู้เชี่ยวชาญวงการฟุตบอลของฝั่งอเมริกาใต้เนี่ยนะครับได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับมาร์กอส เลโอนาร์โดนะครับศูนย์หน้ารายเนี่ยที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วก็ณตอนนี้มันยังมีข่าวว่าแมนยูเนี่ยก็ติดตามฟอร์มนักเตะรายนี้อยู่นะครับซึ่งที่มันน่าสนใจเนื่องจากว่าเลโอนาร์โดเนี่ยตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปแล้วก็ว่ากันว่าราคาค่าตัวของเลโอนาร์โดเนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน30ล้านปอนด์เท่านั้นครับเป็นศูนย์หน้าอายุน้อยอนาคตไกลนะฮะแล้วก็คือเราก็พูดกันอยู่ว่าแมนยูเนี่ยต้องการศูนย์หน้าเข้ามาเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งรายเพื่อหมุนเวียนกับทางฮอยรุนคนเดียวมันไม่พอนะครับลงทุกเกมมันไม่ได้หรอกแล้วก็จะไปเอามักซิยาวก็คาดหวังมากไม่ได้แรดฟอร์ดก็เช่นเดียวกันนะครับและในรายของโรนัลโดเนี่ยถือว่าน่าสนใจซึ่งทีมเวคเคอรี่ผู้เชี่ยวชาญท่านเนี่ยเขาก็คอมเมนต์ออกมานะว่าศูนย์หน้ารายเนี่ยนะครับเป็นศูนย์หน้าที่มีความเก่งนะในกรอบเขตโทษนะครับการหาพื้นที่ว่างในการจบสกอร์แล้วก็ เทคนิคความสามารถเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับแต่ยังมีบางจุดที่เด็กคนนี้ต้องปรับปรุงก็คือการเล่นนอกกรอบเขตโทษนะครับการพาบอลจากนอกกรอบเขตโทษอะไรต่างๆเนี่ยต้องพัฒนากันอีกหน่อยนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าอนาคตไกลที่น่าติดตามนะหรือว่าตัวรุกอนาคตไกลที่น่าติดตามมากนะครับซึ่งนักเตะก็มีแววที่จะย้ายมาเล่นในอังกฤษเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะแมนยูเรานี่แหละที่มีข่าวเชื่อมโยงแบบต่อเนื่องเหมือนกันว่าแมนยูอาจจะมีการพิจารณาในช่วงมกราคมไปเลยอะไรประมาณนั้นครับถ้าเกิดมีงบประมาณในการซื้อนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อนะที่ผมมองว่ามองข้ามไม่ได้นะครับแล้วก็ผมเชียร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าแมนยูต้องซื้อกองหน้า 1-2 รายนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราได้เพียงแค่รายเดียวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็น่าเสียดายเพราะฉะนั้นตลาดรอบหน้าควรซื้อเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ